สวัสดีค่ะนักเรียน ชั่วโมงที่ 1 เป็นชั่วโมงวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ และในสัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียนเรื่องโครงสร้างภายนอกของสัตว์กันค่ะ ในสัปดาห์ที่แล้ว เราได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับอวัยวะภายนอกของมนุษย์ และอวัยวะภายในหน้าที่ของอวัยวะต่างๆของมนุษย์ไปแล้วนะคะ คราวนี้เรามาดูโครงสร้างและอวัยวะของสัตว์กันบ้างค่ะ เราจะมาดูว่าอวัยวะของสัตว์เนี่ยจะทำหน้าที่เหมือนกับของมนุษย์หรือเปล่า เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือวิทยาศาสตร์ไปหน้าที่ 48 นะคะ โครงสร้างภายนอกของสัตว์หากสังเกตรอบๆตัวเราจะพบสัตว์หลายชนิดอาศัยอยู่ ซึ่งสัตว์ส่วนใหญ่จะมีส่วนประกอบของร่างกายคล้ายกับคน โดยโครงสร้างภายนอกของสัตว์ต่างๆ จะมีลักษณะและหน้าที่ต่างกันไป เพื่อให้เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตในสิ่งแวดล้อมค่ะ กิจกรรมลองทำดู ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่ 48 นะคะ เขาให้เราทำอะไรคะนักเรียน โยงเส้นจับคู่ภาพอวัยวะของสัตว์ กับชื่ออวัยวะให้สัมพันธ์กัน เขาให้เราโยงเส้นนะคะ เขาจะมีภาพที่ 1 2 3 และ 4 ค่ะ ก็จะมีข้อความนะคะ ทั้งหมด 4 ข้อความ ให้นักเรียนอ่านตามคุณครูค่ะ ขาและเท้า ปีก ครีบ ปาก อีกครั้งนะคะ ขาและเท้า ปีก ครีบ ปาก ทีนี้เรามาโยงเส้นจับคู่พร้อมๆกันเลยค่ะ ภาพที่ 1 นะคะ นักเรียนคิดว่ามันคืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ มันคือครีบ ให้นักเรียนโยงเส้นนะคะ ภาพที่ 1 ไปที่คำว่าครีบเลยค่ะ ต่อมาภาพที่ 2 นะคะ มันคืออะไรคะนักเรียน ค่ะ มันคือขาและเท้านั่นเอง ให้นักเรียนโยงเส้นขาและเท้านะคะ ไปที่กรอบที่ 1 ค่ะ ต่อมาข้อที่ 3 ภาพนี้คืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ มันคือปีก ให้นักเรียนโยงเส้นไปที่คำว่าปีกค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายคืออะไรคะ ยาวๆ ปากใช่ไหมคะ อยู่ตรงข้ามกันพอดี ให้นักเรียนโยงเส้นไปที่ปากค่ะ สัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตเช่นเดียวกับคนและพืช โครงสร้างภายนอกของสัตว์ประกอบด้วยส่วนต่างๆเรียกว่าอวัยวะ สัตว์ชนิดต่างๆมีอวัยวะเช่นเดียวกับคนหรือไม่อย่างไร เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ คุณครูจะยกตัวอย่างโครงสร้างภายนอกของสัตว์บางชนิดให้นักเรียนได้ชมกันค่ะ เราไปดูโครงสร้างภายนอกหรือส่วนต่างๆของงูกันค่ะ งู มีตา มีจมูก มีปาก มีลำตัว แล้วก็มีหางค่ะ งู มีตา ทำหน้าที่มองสิ่งต่างๆ งู มีจมูก ทำหน้าที่ดมกลิ่น หายใจ งูมีปาก ทำหน้าที่กินอาหาร งูมีลำตัว ทำหน้าที่ในการเคลื่อนที่ งูมีหาง ทำหน้าที่เคลื่อนที่และทรงตัวค่ะ ค่ะ เราไปดูตัวอย่างโครงสร้างภายนอกของนกอินทรีกันค่ะ นกอินทรีมีอะไรบ้าง นกอินทรีมีตา มีจมูก มีกรงเล็บ มีหาง มีปีก และมีจะงอยปากค่ะ นกอินทรีมีตา ทำหน้าที่มองสิ่งต่างๆ นกอินทรีมีจมูก ทำหน้าที่ดมกลิ่น หายใจ นกอินทรีมีกรงเล็บ ทำหน้าที่เกาะต้นไม้ ล่าเหยื่อ นกอินทรีมีจะงอยปาก ทำหน้าที่จิกกินอาหาร นกอินทรีมีปีก ทำหน้าที่ในการบิน นกอินทรีมีหาง ทำหน้าที่ช่วยกำหนดทิศทางค่ะ เราไปดูตัวอย่างโครงสร้างภายนอกของยีราฟกันค่ะ ยีราฟมีอะไรบ้าง เราไปดูค่ะ ยีราฟมีตา ยีราฟมีจมูก ยีราฟมีปาก ยีราฟมีหู ยีราฟมีหาง ยีราฟมีขา ยีราฟมีตา ทำหน้าที่มองสิ่งต่างๆ ยีราฟมีจมูก ทำหน้าที่ดมกลิ่น หายใจ ยีราฟมีปาก ทำหน้าที่กินอาหาร ยีราฟมีหู ทำหน้าที่ฟังเสียงต่างๆ ยีราฟมีหาง ทำหน้าที่ทรงตัว ยีราฟมีขา ทำหน้าที่เคลื่อนที่ เคลื่อนไหว เดินไปในที่ต่างๆค่ะ ค่ะ เรามาดูโครงสร้างภายนอกของปลากันค่ะ ปลา มีตา ปลา มีจมูก ปลา มีปาก ปลา มีเกล็ด ปลา มีหาง และปลา มีครีบค่ะ ปลามีตา ทำหน้าที่มองสิ่งต่างๆ ปลามีจมูก ทำหน้าที่ดมกลิ่น ปลามีปาก ทำหน้าที่กินอาหาร ปลามีเกล็ด ทำหน้าที่ป้องกันอันตราย ปลามีหาง ทำหน้าที่ทรงตัว เคลื่อนไหว ปลามีครีบ ทำหน้าที่ทรงตัว เคลื่อนไหวค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีการบ้านให้นักเรียน 1 ข้อนะคะ การบ้านก็คือให้นักเรียนวาดภาพสัตว์ที่ตัวเองชอบ หรือภาพสัตว์ที่ตัวเองรู้จักมาคนละ 1 ชนิดค่ะ ให้ทำลงในสมุดนะคะ ระบายสีให้สวยงาม แล้วก็บอกโครงสร้างภายนอกของสัตว์นั้นด้วยค่ะ คุณครูจะทำตัวอย่างและส่งไปให้นักเรียนดูทางไลน์นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ